สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจากเยอรมนี บรรยากาศเช้านี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มจะดีแล้วนะ ถ้าไม่มีฝนตกอ่ะ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดเล้าไก่กันค่ะ ปกติเราต้องทำความสะอาดเดือนละครั้งนะ นี่ก็ผ่านมาเกือบ2 เดือนละ ขี้ไก่ก็เต็มเลยไก่กำลังออกไข่อยู่ เมื่อกี้ก็ทำความสะอาดไปหน่อยแล้ว แต่ยังไม่เสร็จค่ะ ขี้ไก่อยู่ในกระบะ เราจะแบ่งหน้าที่กันทำนะคะโน่นคนโน้นก็จะมีหน้าที่ทำความสะอาดเล้าไก่ ส่วนเราก็จะเก็บไข่แล้วก็ให้อาหารไก่เช้าเย็นค่ะ เราก็จะแบ่งหน้าที่กันอันนี้จะเป็นขี้เลื่อย เดี๋ยวเราทำความสะอาดเล้าไก่เสร็จแล้วก็จะเอาไปเทไว้ข้างใน ช่วยดับกลิ่นได้อยู่ เพราะว่าขี้ไก่กลิ่นค่อนข้างจะแรงมาก มีไข่อยู่หนึ่งใบ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บไข่ที่หลังค่ะ ไว้ให้ไก่ออกไข่ไปก่อน อันนี้ก็คือผงขี้เลื่อยทั้งนั้นเลย
Achtung, Maus, Maus, Maus.
โอ๊ยโอ๊ยหนูหนูหนูไปแล้ว
Kill her. Kill her.
โอ๊ยหนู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 ตัว
Kill.
ปึ๊บไป ไม่ทัน ไปแล้ว นานๆจะทำความสะอาดสักที วันนี้ งานใหญ่ โอ๊ย ตายเลย ดับอนาถเป็นไงล่ะ ดับอนาถหนูเยอะมากเลยเราจะตักขี้เลื่อยเอาไปเทไว้ในบ้านไก่ ตอนนี้ไก่ก็โวยวาย อันนี้ก็คือขี้เลื่อยที่เราจะมา เทไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาขี้ไก่ไป หว่าน ตรงที่เราจะปลูกข้าวสาลีกับมันฝรั่ง อยู่ตรงข้างหน้าเรา ไป เกือบเต็มกระบะ ไป
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทำการหว่านปุ๋ยขี้ไก่กันค่ะ เดี๋ยวนะก็จะขับวนไปเรื่อยๆ เราก็จะหว่านไปจนกว่าขี้ไก่ของเราจะหมด โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือประโยชน์ของปุ๋ยขี้ไก่ สมัยก่อนเราเลี้ยงแกะเนาะ แล้วก็เอาพวกขี้แกะ เอามาหว่าน ตอนนี้ไม่มีแกะก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ไปก่อน เมื่อกี้ขับวนไปสองรอบ ดูพยากรณ์อากาศว่าช่วงบ่ายๆฝนจะตก อันนี้ก็เลยรีบเอาขี้ไก่มาหว่านไว้ก่อน นู่นบ้านของเรา บ้านไก่ แล้วก็บ้านคน วันนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่นะ อุณหภูมิ 9 องศา ก็ยังเย็นอยู่ มีลมด้วย ดีนะช่วงนี้ดอกฟันสิงโตยังไม่มา ก็ดีไป ไม่งั้นละงานเข้าเลยค่ะ เดี๋ยวตรงนู้นเราก็จะปลูกมันฝรั่งอีกค่ะ ส่วนตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะปลูกถั่วหรือจะปลูกข้าวสาลีดี เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทีหลัง เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆอีกเราก็จะมาพรวนดินกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราพรวนดินไปแค่รอบเดียว โอ้ยลมเย็น เย็นมากเลย มือจะแข็งอยู่แล้ว Let's go, let's go.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like